อ่ะก็เป็นอันว่าจะมาอธิบายอันหนึ่งนะครับเรื่องของ บริษัทหรือว่าการจัดตั้งนิติบุคคลในประเทศไทยเนี่ยนะครับว่าตกลงแล้วมันเป็นนอมินีหรือไม่นอมินีนะครับไปดูฮะยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องไอ้บริษัทต่างๆที่เข้ามาเป็นผู้รับเหมาทั้งสิ้นเอามหาวิทยาลัยก่อนเขามองว่านี่ก็มหาวิทยาลัยเอกชนเจ้าของเป็นคนไทยนี่นาจะมาห่วงอะไรกังวลอะไรแต่มาดูกันครับ
ค่ะ อ่า อ่า ซึ่งคุณผู้ฟังก็อย่างที่บอกว่าให้ไปดื่มน้ำมานะคะ เพราะว่ามันจะต้องตั้งสติ มันจะมีการคำนวณอยู่ในหลายขั้น แล้วจะอ่านตามของคุณวิโรจน์เลยถูกไหมคะ
อ่ะผมว่าผมว่าอ่านไปเลยคือถ้าคุณคิดตามไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะฟังฟังเอา
อ่า มันจะมีชื่อบริษัทที่ดูแปลกๆหน่อย มันเป็นนามสมมุตินะคะ คุณอั๋นนะคะ
อ่ะ
เริ่มค่ะ
โอเคนะครับคุณวิโรจน์เขาอธิบายแบบนี้ประมาณนี้นะมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งแห่งนี้ถือหุ้นโดยบริษัทกุ๊กกูนี่นี่คือบริษัท
ในนามสมมุติ
ในนามสมมุตินะฮะซึ่งบริษัทกุ๊กกูถือหุ้นโดยกุ๊กกูโฮลดิ้ง อ่ะ
ก็อีกชื่อนึงแล้วนะ
ถูก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีคนไทยชื่อว่านางไก่ถือหุ้นร่วม สองหุ้นคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
หลังจากนั้นอ่ะคุณมาซ้อนไปแล้วนะคุณคุณลองนึกจากภาพใหญ่ลงมาภาพเล็กกุ๊กกูโฮลดิ้ง
อ่า ที่มีอยู่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นั้น
ถือหุ้นอีกทีโดยบริษัทหมี สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าซึ่งเอาใหม่ถือหุ้นโดยบริษัทหมีซึ่ง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นของนายหลี่เป็นชาวจีน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอาเดี๋ยวนะ
เอาใหม่ กุ๊กกูโฮลดิ้งเนี่ยนะคะ
ถือหุ้นโดยบริษัทหมี สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
yes
นายหลี่ชาวเย็นชาวจีน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์และบริษัทกุ๊กกู
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ และนางไก่เมื่อสักครู่นี้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันมันมันซ้อนกันไปซ้อนกันมาอยู่
ก็คือกุ๊ก กุ๊กกูที่ใหญ่กว่าเมื่อกี้ ชื่อใหญ่เนี่ย
อืม
มามีตรงนี้อยู่
อ่า
สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
ในขณะที่บริษัทหมีจำกัดกลับมาถือหุ้นโดยบริษัทหมีโฮลดิ้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นายหลี่ชาวจีน สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
คนตะเกียะ
และบริษัทกุ๊กกูจำกัด สองเปอร์เซ็นต์ และนางไก่ชาวไทยอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และหมีโฮลดิ้ง
อืม
ถือหุ้นโดยนายหลี่ชาวจีน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทกุ๊กกูจำกัด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นางไก่ชาวไทย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมสรุปให้ง่ายๆคือทุกบริษัทตรงนี้ไม่มีบริษัทไหนเลยที่ถือหุ้นโดยคนจีนเกินครึ่ง
แล้วชื่อมันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ย แต่ถ้าสังเกตนางไก่จะเป็นคนที่หุ้นดูเล็กสุดนะ
ใช่แต่เมื่อคุณพบว่าเขาเอาบริษัทเหล่านี้ซึ่งไม่มีบริษัทไหนเลยถือหุ้นโดยคนจีนเกินครึ่งนั้นมาถือหุ้นซ้อนกันไปซ้อนกันมาซ้อนกันไปซ้อนกันมา
อืม
วิธีการคำนวณสัดส่วนของนายหลี่ในบริษัทหมีที่แท้จริง
นักเรียนเตรียมตัวฟัง
นายหลี่ถือหุ้นโดยตรงในบริษัทหมี สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือผ่านหมีโฮลดิ้งอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นายหลี่ถือหุ้นบริษัทหมีโฮลดิ้งอยู่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเมื่อคำนวณออกมาแล้วจะพบว่าที่แท้จริงนายหลี่ถือหุ้นบริษัทหมีสูงถึง
ดังนั้น
เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันคิดไม่ทัน
อื ม
และกฎหมายไปไม่ถึง
นะคะ เพราะว่ามันบวกบวกจาก
อ่ะ
สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกในวงเล็บ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปิดวงเล็บเท่ากับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า บ้าบอ
ในขณะที่นายหลี่ถือในบริษัทกุ๊กกูโฮลดิ้งนายหลี่ถือตรงอยู่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอาไม่ผิดกฎหมายเห็นไหม
เพราะไม่ถึง ห้าสิบ
ถูกแล้วถือผ่านบริษัทหมีอีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ้าวบริษัทหมีก็ไม่ผิดนี่นะครับซึ่งในบริษัทหมีนายหลี่ถือหุ้นอยู่
อ่า อ่า
เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากขั้นตอนก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะฮะที่เมื่อสักครู่เล่าให้ฟังนะฮะ
อ่า อือหือ
ดังนั้นนายหลี่ถือหุ้นกุ๊กกูโฮลดิ้งที่แท้จริงคือ
สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บวกนั่นบวกนี่เท่ากับ แปดสิบสามจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะคุณครูคะ
นี่คือสัดส่วนที่แท้จริง
ค่ะ ยังไม่จบ
ซึ่งตามกฎหมายมันลวงตาอยู่
อ่า ยังไม่จบนะคะคุณครูคะ
ครับผมคำนวณสัดส่วนนายหลี่ในบริษัทกุ๊กกูเมื่อกี้กุ๊กกูโฮลดิ้งนะฮะอันนี้กุ๊กกูต่อซึ่งกุ๊กกูเนี่ยนะครับก็มีกุ๊กกูโฮลดิ้งถือหุ้นอยู่อีกนะครับเมื่อสักครู่เบ็ดเสร็จคูณกันไปคูณกันมาเป็นอันว่าในกุ๊กกูถืออยู่อีก แปดสิบสามจุดสามหนึ่ง
บ้าบอ
สรุป แท้จริงแล้วเมื่อคำนวณนายหลี่เป็นเจ้าของมหาวิทยาลัยนี้อยู่ แปดสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์
แต่โดยพฤตินัยจากการคำนวณการถือหุ้นทางอ้อม จะพบว่าในหลี่มีความเป็นเจ้าของขนาดนี้ถือ คือในทางปฏิบัติต้องถือว่ามหาวิทยาลัยนี้เป็นนิติบุคคลต่างด้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ทางนิตินัยตามกฎหมาย ยังเป็นของคนไทยอยู่เพราะคนจีนถือหุ้นไม่ถึงครึ่ง แต่ในความเป็นจริงอำนาจการบริหารทั้งหมด แปดสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ คือคนจีน
ซึ่งอันนี้มาจากการคำนวณที่คุณวิโรจน์เขาบอกนะคะ ก็ต้องลองเอาไปคิดตามดูนะคะ ซึ่งประเด็นข้อสงสัยและความห่วงใยที่มีต่อมหาวิทยาลัย ของกุ๊กกูทั้งหลายเนี่ยนะคะ ก็คือการเปิดวิทยาลัยนานาชาติเนี่ย เปิดสอนระดับโทและเอกในหลายหลักสูตรเนี่ย มีเนื้อที่ขนาดนี้จริงๆเหรอ ไม่ถึงสิบไร่
ครับผม
มันจะสอนกันได้เหรอ
จ่ายเงินทุกอย่างค่าหน่วยกิตค่าเล่าเรียนทุกอย่างชำระเบ็ดเสร็จที่ประเทศจีนทั้งหมด นะครับ
อืม
คณะกรรมการการสอบวิทยานิพนธ์ทุกคนเป็นคนจีนสอนเป็นภาษาจีนอาจารย์เป็นคนจีนที่สำคัญมีบริการช่วยบริการทำวิทยานิพนธ์ ช่วยส่งตีพิมพ์ แค่มีพาสปอร์ตจ่ายตังครบจบแน่นอนเป็นมหาวิทยาลัยที่ไม่มีตารางสอนไม่มีปฏิทินการศึกษา
โตๆกันแล้วไง
อืม
โตๆกันแล้ว one stop one stop service
รวบรวมนักศึกษาจีนได้ครบยี่สิบคนเมื่อไหร่ก็จะเปิด เคเนาะ
ก็บางทีก็ยังไม่เข้าใจเลยว่า ตอน อืมไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรอะ
อืม
ไปอ่านข่าวมหาจุฬาแล้วเขาก็บอกว่า
อ่ะนี่คือสิ่งที่คุณวิโรจน์เอามานะครับถ้าคิดว่าสิ่งนี้เป็นข้อมูลที่ยังไม่ครบถ้วน
อืม ไปหามา
คุณก็ออกมาปฏิเสธหรืออธิบายได้
อืม
ครับผม
คือมันมันน่าแปลกใจว่ามันมีไปถึงมหาลัยได้ยังไง เพราะอันนี้มันก็เป็นสิ่งนี้ถูกไหมคะที่มันวนเวียนกันอยู่อะที่ที่บอกว่าอ่านมหาจุฬามันมันยังเป็นเรื่องเดียวกันถูกไหม
อืม
มันอยู่ในโครงสร้างเดียวกันแต่มหาจุฬาเนี่ยมันไม่ใช่มหาลัยของของต่างชาติหรอกมันเป็นมหาลัยเราแต่ที่สิ่งที่น่าสนใจคือ ทางมหาจุฬาก็บอกเขาก็ไม่รู้จะคัดยังไงในเมื่อทุกคนผ่านเกณฑ์ แต่ก็เชื่อว่าเขาสนใจมาเรียน หลักสูตรระยะสั้น คนจีนจะอยากเรียนหลักสูตรศาสนาเราเหรอ
<laughs> ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
คือเข้าใจว่าบางทีเราก็ต้องการ
เขาอาจจะไม่ได้สอนศาสนาแหละแต่เขาสอนภาษาจีนผ่านมหาวิทยาลัยเขา
มหาจุฬาจะไม่สอนศาสนาแล้วสอนอะไร
ก็สอนภาษาจีนอ่ะสอนสอนภาษาไทย
แล้ว ก็ได้ไปเรียนภาษาไทยโรงเรียนภาษาค่ะไป
อ่า อืม
เพราะว่าโรงเรียนภาษาเอ่อโรงเรียนศาสนาเดี๋ยวจะได้บาลีเอา อยากได้บาลีเหรอคะ
ครับ
Green Morning Show.